คุณเคยสงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมร่างกายเราจึงสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมผู้หญิงถึงมีประจำเดือนในแต่ละเดือนเพียงเดือนละหนึ่งครั้ง และเพราะอะไรเมื่อผู้หญิงคลอดลูกแล้วถึงมีน้ำนมออกมาให้ลูกดื่มได้ ด้วยกลไกภายในร่างกายต่างๆจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมให้ร่างกายเจริญเติบโต ให้ร่างกายมีประจำเดือนเดือนละครั้ง การสร้างและการหลั่งน้ำนมออกมา ซึ่งทั้งหมดนี้ต่างถูกควบคุมด้วยสารเคมีที่มีชื่อว่าฮอร์โมน แล้วฮอร์โมนคืออะไร ฮอร์โมนหมายถึงสารสื่อเคมี หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Chemical Messenger ที่ผลิตจากเซลล์หรือต่อมไร้ท่อ แล้วไปมีผลต่อเซลล์เป้าหมายที่อยู่ไกลออกไป โดยการขนส่งทางกระแสเลือด ฮอร์โมนออกฤทธิ์ที่เซลล์เป้าหมาย Target Cells ที่มีตัวรับ Receptor ของตนเองเท่านั้น คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าฮอร์โมนจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ควรที่จะเคลื่อนตัวออกจากกระแสเลือด ซึ่งในร่างกายของคนเราต่างมีเซลล์มากมายหลายชนิด เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ฮอร์โมนจะล่วงรู้ได้อย่างไรว่าฮอร์โมนควรจะออกฤทธิ์ที่เซลล์ใด โดยปกติแล้วการออกฤทธิ์ของฮอร์โมนจะมีหลักการเช่นเดียวกับสารสื่อเคมีอื่นๆ นั่นคือจะต้องไปจับกับตัวรับหรือ receptor เมื่อฮอร์โมนออกจากกระแสเลือดแล้ว เซลล์ใดที่ไม่ใช่เซลล์เป้าหมายก็จะไม่มีตัวรับ ดังนั้นฮอร์โมนจึงไม่สามารถจับและออกฤทธิ์ได้ ด้วยเหตุนี้การจับกันระหว่างฮอร์โมนกับตัวรับจึงต้องมีการจับกันอย่างจำเพาะเปรียบเหมือนกับแม่กุญแจกับลูกกุญแจ ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนสามารถออกฤทธิ์ได้ สำหรับการเคลื่อนตัวของฮอร์โมนออกจากหลอดเลือดนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดการแพร่ ซึ่งการแพร่จะสมดุลย่อมขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของฮอร์โมนทั้งภายในและภายนอกหลอดเลือด ซึ่งจะมีค่าเท่ากัน แต่ถ้าในบริเวณที่ฮอร์โมนเคลื่อนออกมาจากหลอดเลือด มีเซลล์เป้าหมายที่มีตัวรับอยู่ ฮอร์โมนก็จะออกฤทธิ์และถูกทำลายไป ดังนั้น ปริมาณของฮอร์โมนภายนอกหลอดเลือดก็จะลดลง ทำให้เกิดความแตกต่างของความเข้มข้นของฮอร์โมนภายในและภายนอกหลอดเลือดอีกครั้ง และฮอร์โมนภายในหลอดเลือดก็จะเคลื่อนออกมาสู่ภายนอกได้อีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นฮอร์โมนจะสามารถแพร่ไปได้ในทุกทิศทุกทางที่กระแสเลือดเคลื่อนไป หากแต่จะมีการเคลื่อนออกไปมากในบริเวณที่มีเซลล์เป้าหมายอยู่ เพราะเมื่อฮอร์โมนจับกับตัวรับพร้อมทั้งออกฤทธิ์และถูกทำลายไป ซึ่งในท้ายที่สุดปริมาณฮอร์โมนนอกหลอดเลือดในบริเวณนั้นๆก็จะลดลง ทั้งยังทำให้เกิดค่าความต่างของความเข้มข้นของฮอร์โมน โดยที่ฮอร์โมนสามารถเคลื่อนเข้ามาที่เซลล์เป้าหมายได้เรื่อยๆ เมื่อมองภาพโดยรวมแล้วจึงดูเหมือนว่าฮอร์โมนจะรู้ด้วยตนเองว่าต้องเคลื่อนไปในทิศทางใด และต้องไปจับกับตัวรับณที่ไหน นอกเหนือจากนี้สารสื่อเคมีตัวเดียวกันสามารถมีผลต่อเซลล์เป้าหมายชนิดต่างๆและให้ผลต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยสองข้อคือ หนึ่ง ตัวรับที่เซลล์เป้าหมายต่างกัน คือ A กับ B และ A กับ C และ สอง ตัวถ่ายทอดสัญญาณในเซลล์เป้าหมายต่างกัน B กับ C ดังเช่นตัวอย่างของสารอะเซทิลโคลีนที่มีตัวรับอยู่ที่เซลล์สามชนิด คือ รูป A เซลล์กล้ามเนื้อสเกเลตัน B เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ และ C เซลล์ที่ทำหน้าที่ในการหลั่งสาร ซึ่งเซลล์กล้ามเนื้อสเกเลตันจะมีตัวรับที่มีรูปร่างต่างไปจากเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ และเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการหลั่งสาร โดยที่เซลล์สองชนิดหลังมีตัวรับที่รูปร่างคล้ายกัน ต่อมาลองเปรียบเทียบการออกฤทธิ์ของสารอะเซทิลโคลีนเมื่อไปจับกับตัวรับที่มีรูปร่างต่างกัน นั่นคือ เมื่ออะเซทิลโคลีนไปจับกับตัวรับที่เซลล์กล้ามเนื้อสเกเลตัน จะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อสเกเลตันเกิดการหดตัว แต่เมื่อไปจับกับตัวรับที่เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ จะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเกิดการคลายตัว ครั้งนี้ลองเปรียบเทียบกับการออกฤทธิ์ของสารอะเซทิลโคลีนเมื่อไปจับกับตัวรับที่มีรูปร่างเหมือนกัน นั่นคือเมื่ออะเซทิลโคลีนไปจับกับตัวรับที่เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ จะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเกิดการคลายตัว แต่เมื่อไปจับกับตัวรับที่ทำหน้าที่เซลล์หลั่งสาร จะทำให้เซลล์นั้นจะหลั่งสารออกมา การควบคุมการทำงานของเซลล์เป้าหมายด้วยสารสื่อเคมีชนิดอื่น นอกจากฮอร์โมนแล้ว ภายในร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์ ต่างมีการหลั่งสารสื่อเคมีชนิดอื่นๆ เช่นเดียวกัน ได้แก่ พาราไคลน์ ออโทไคลน์ นิวโรทรานสมิตเตอร์ นิวโรฮอร์โมน และฟีโรโมน ทีนี้เราลองมาดูสารที่ร่างกายหลั่งออกมาทีละตัวว่า สารสื่อเคมีในแต่ละชนิดนั้นจะมีการสร้าง การหลั่ง และการออกฤทธิ์อย่างไรกันบ้าง พาราไคลน์เป็นสารสื่อเคมีที่หลั่งออกมาจากเซลล์หนึ่ง แต่ไปมีผลต่อเซลล์ที่อยู่ในบริเวณข้างเคียง เช่น growth factor ต่างๆ ส่วนออโทไคลน์เป็นสารสื่อเคมีที่หลั่งออกมาจากเซลล์หนึ่ง และสารนั้นจะกลับมาจับกับตัวรับที่อยู่บนเยื่อเซลล์ของตัวเอง เช่น ไซโตไคน์อินเตอร์ลูคินหนึ่ง ที่หลั่งจากโมโนไซต์เซลล์ นิวโรทรานสมิตเตอร์เป็นสารสื่อเคมีที่หลั่งออกมาจากเซลล์ประสาท และจะมีผลต่อเซลล์ที่อยู่บริเวณข้างเคียง โดยจะเคลื่อนผ่าน synaptic cleft เช่น อะเซทิลโคลีน นิวโรฮอร์โมนหมายถึงสารสื่อเคมีที่มีลักษณะรวมกันของนิวโรทรานสมิตเตอร์และฮอร์โมน ซึ่งก็คือเป็นสารสื่อเคมีที่หลั่งออกมาจากเซลล์ประสาทที่เรียกว่า neurosecretory cell เคลื่อนเข้าสู่กระแสเลือด และไปมีผลต่อเซลล์เป้าหมายที่อยู่ไกลออกไป และฟีโรโมนเป็นสารสื่อเคมีที่มีลักษณะต่างจากสื่อเคมีทั้ง ห้า ชนิดแรก ฮอร์โมน พาราไคลน์ ออโตไคลน์ นิวโรทรานสมิตเตอร์ และนิวโรฮอร์โมน เนื่องจากสารสื่อเคมีใน ห้า ชนิดแรกนั้นจะออกฤทธิ์ต่อสัตว์ที่สร้างสารเหล่านั้นขึ้นมา ในขณะที่ฟีโรโมนจะมีผลต่อสัตว์ตัวอื่นที่เป็นชนิดเดียวกัน เช่น การเดินทางต่อกันเป็นสายยาวในมด เนื่องจากมดตัวแรกๆที่เดินทางไปเจออาหาร ได้ปล่อยฟีโรโมน ซึ่งเป็นสารระเหยพวกไฮโดรคาร์บอนออกมาในระหว่างทาง จึงทำให้มดตัวอื่นๆที่ตามมาสามารถเดินตามมดตัวแรกๆไปยังแหล่งอาหารได้อย่างถูกต้อง ซึ่งหากเราทดลองเอาสารระเหยตัวอื่นๆ เช่น เอาน้ำหอมมาฉีดตรงบริเวณทางเดินของมด จะพบว่ามดตัวที่เดินตามมาจะสับสน และอาจเดินหลงทางในที่สุด และนี่คือเรื่องราวของฮอร์โมนว่าคืออะไร ซึ่งพร้อมกันนั้นจะช่วยให้เรามีความเข้าใจเรื่องฮอร์โมนมากยิ่งขึ้น สรุป ฮอร์โมนคือสารสื่อเคมีชนิดหนึ่งที่สร้างและหลั่งออกจากต่อมไร้ท่อหรือเซลล์ไปตามกระแสเลือด ไปมีผลต่อเซลล์เป้าหมาย ซึ่งมีตัวรับที่จำเพาะเจาะจงกับฮอร์โมนนั้น คำที่ควรทราบ Autocrine Paracrine ฮอร์โมน Neurotransmitter Neurohormone ฟีโรโมน Receptor ตัวรับ Target Cell เซลล์เป้าหมาย